วันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Mercedes-Benz นะครับ3คันนะฮะรับใครก็แล้วแต่นะฮะที่เป็นคนสำคัญของคุณ คนที่ช่วยให้คุณ ได้มีรายได้ที่ดี นะครับ ผมว่าเขาจะประทับใจแน่นอน แล้วเพื่อนๆของเราเนี่ยใช้แต่รถอีกสไตล์หนึ่งนะครับ แล้วถ้าคุณซื้อไปเนี่ย คุณจะเป็นที่รังเกียจหรือว่าเป็นที่เหยียดหยาม เป็นที่โดนล้อเลียนของเพื่อนๆ ช่างหัวเขา ถ้าเขาเป็นเพื่อนเขารักคุณจริงเนี่ย คุณชอบอะไรเนี่ย เขาจะไม่ปฏิเสธคุณเลยนะครับ เบาะอะไรเดิมๆหมดเลย แล้วก็มีซันรูฟนะฮะ สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม วันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Mercedes-Benz นะครับ 3 คันนะฮะ คุณอาจจะเห็นว่า เฮ้ย คันนี้นี่มัน 2 ประตูนี่หว่า หายากนะครับ เป็น rare item ระดับหนึ่ง ซึ่ง ถ้าสมัยก่อนเนี่ย เพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่เคยติดตามผมเนี่ย ยุคแรก ๆที่ผมพูด YouTube เนี่ยครับ คุณจะเห็นว่ามีสีดำด้วย อยู่คลิปล่างๆนะครับ เป็นสีดำ มี 2 คันเหมือนฝาแฝดกันเลย อันนี้เนี่ยเป็น rare item ระดับหนึ่งเลยของผม คุณมาลองดูข้างๆตรงนี้ อันนี้เนี่ยกาบเกิบอะไรเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ จะมีล้อนะครับที่เปลี่ยนนะคะล้อเดิมของเขาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดคลิปเต็มให้คุณนะครับ โอเคคันต่อไปเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยจะเป็น BENZ E-Class นะครับ E-Class นะครับ ก็คือจะใหญ่ขึ้นมา จะใหญ่กว่าตัวข้างๆตัว C ตัวนี้ทุกคนเห็นคลิปเต็มแล้ว แต่คันนี้เพิ่งมาเมื่อวานนี้นะฮะ ผมเนี่ยเคยพูดกับพวกคุณว่า เฮ้ยผมชอบอะไรเดิมๆนะ แต่คันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะเพราะเห็นล้อเขาเนี่ย ล้อเขาลงตัวมาก ขนาดล้อเขาไม่ใช่ล้อเดิมเนี่ย นะครับ ผมปกติผมจะไม่เท่าไหร่ แต่นี่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เลือกลายได้โอเคมาก นะครับ เรามาดูดีกว่าแล้ว ได้ยางของดียาง Maxxis นะครับ เดี๋ยวมาดูล้อกัน ล้อเป็นขอบ 18 นะฮะ ล้อเนี่ยมีความ Luxury VIP มากนะ อันนี้ก็คือใครที่ไม่ชอบ C คุณอาจจะแบบว่าเฮ้ยขอระดับหนึ่งเนี่ย ขอเปลี่ยนมาเป็น E ได้ไหม นะครับ E เนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมาอีก นะฮะ แล้วก็ ลองดูนะครับ คุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมกำลังมองหารถ BENZ ที่แบบว่าราคาไม่แรงนะที่เราสามารถจับต้องได้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าผมอยากจะเอาไปเพื่อไปรับงานนะครับ บางคันเนี่ย มีนะครับรุ่นใหม่กว่านี้ก็มีเขาสามารถเอาไปทำเงินหาเงินได้เหมือนรถเก๋งทั่วๆไปแล้วทำเงินได้เยอะด้วยนะครับคุณอาจจะมองว่าเฮ้ย รถพวกนี้มันเปลือง ใช่ มันดูเปลืองจริงๆนะฮะแต่ถ้าเราเจาะลึกเข้าไปเนี่ยนะครับ เจาะลึกเข้าไปหลายๆอย่างเนี่ย ผมมองว่าเขาทำเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยถ้าคุณไม่มองว่าเฮ้ยต้องเก็บ เนียบๆไว้ที่บ้านอย่างเดียวเนี่ยนะฮะ มาดูภายในกัน อย่างเช่นคันนี้ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนัง นะฮะ นั่งสบายไม่พอคนขับก็นั่งสบายเหมือนกันถ้าวันหนึ่งคุณได้มีโอกาสรับแขก VIP ด้วยรถคันนี้เนี่ยนะครับหรือรับชาวต่างชาติรับใครก็แล้วแต่นะฮะที่เป็นคนสำคัญของคุณคนที่ช่วยให้คุณ ได้มีรายได้ที่ดี นะครับผมว่าเขาจะประทับใจแน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณก็จะไม่เหนื่อยด้วยนะครับเพราะรถคันนี้ก็ถูกทำให้คนที่นั่งด้านหน้าคนขับเนี่ยขับสบายด้วย นะฮะ มันกลับกลายเป็นอาชีพเสริมที่สามารถทำให้คุณได้เงินเยอะขึ้น นะครับจากอาชีพหลักด้วยเผลอๆวันหนึ่งคุณอาจจะเอามาเป็นอาชีพหลักเลี้ยงครอบครัวเลยก็ได้นะครับใครจะไปรู้ นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นม่านนะครับผมจะให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วกันนี่เป็นม่านสภาพเดิมๆเลยนะครับแขกของคุณก็จะ สบายนะบางคนคิดผมก็เคยคิดเหมือนกันว่าเฮ้ย สภาพแบบเนี้ย บางๆอย่างเงี้ยจะช่วยอะไรได้หรอ คุณต้องลองสัมผัสเองผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน อันนี้นะครับสามารถกันแดดได้ ระดับหนึ่งเลย นะครับ แล้วก็ ผมจะทดสอบให้ดูจากความรู้สึกตัวเองเลย อย่างเงี้ยร้อนใช่ไหมร้อนร้อน นี่คุณดึงเข้ามาปุ๊บ กันแดดได้เรียบร้อยนะฮะ แล้วอันนี้จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับซึ่ง มันก็ไม่สามารถเด้งได้เหมือนเดิมแล้วนะฮะมันก็ไม่สามารถเด้งได้เหมือนเดิมแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีอยู่นะผมต้องกดตรงนี้ไปนะฮะมันจะเด้งขึ้นมานะครับ โอเคครับแล้วก็เหมือนเดิมนะแผงประตู Airbag เนี่ยเป็น Airbag หน้าหลังเลยนะครับมีตรงแผงประตูด้วยนะครับ สภาพเนี่ยยังใหม่อยู่รถเนี่ยผมรู้ประวัติดีเพราะว่าผมอยู่ด้วยเมื่อวานนะครับเป็น ผู้ใหญ่นะฮะเกษียณอายุแล้วอายุมากแล้วด้วย คุณตาคุณยายนะครับมากัน2คนนะครับ สำหรับคันนี้เขาก็ดูเป็นคนรักษารถดีนะแล้วหลังจากที่ผมได้ลองนั่งนะครับแล้วคันนี้ผมก็ขับเองด้วย ผมชอบพอๆกับคัน C เลยแต่ถ้าถามว่าอยากแนะนำคันไหนใจผมยังเป็นคัน C อยู่
Okay.
อันนี้ไม่มีห้อย มีแอร์หลังให้ลูกค้าของคุณนะครับหรือบางคนบอกว่าผมซื้อเพราะผมเคยอยากได้ตั้งแต่เด็กเนี่ย ก็จัดไปเลยนะฮะแต่อย่าให้ มันกระทบกับชีวิตของคุณหรือว่า ครอบครัวของคุณแล้วกันนะครับอย่าเอาเงินทั้งชีวิตของคุณมาซื้อคันนี้แล้วคุณไม่มีเงินเหลือเก็บ เลยนะฮะอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ชาร์จโทรศัพท์นะฮะ หรือว่าจะจุดบุหรี่ดูดก็ได้นะครับ อึ๊บโอเคแล้วก็ ผมให้ดูประมาณนี้แล้วกันคันนี้เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังหน่อยนะอันนี้นะครับไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำเลยใสกิ้งนะครับ โครเมียมเนี่ยยังอยู่ครบ นะครับ แล้วก็ไฟท้ายด้านนี้ก็แดงก่ำเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ ตรงนี้เป็น ไฟทับทิมนะ อันนี้ก็ ยางอะไหล่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ด้านหลัง นะฮะแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนะครับสำหรับรุ่นพวกนี้นะฮะแล้วก็โฟมอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงลึกอีกทีหนึ่งนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ แล้วก็ เป็นตัว 06 ปี 2006 นะครับคันนี้ปี 2006 จัดไฟแนนซ์ได้คันนี้ได้ฟรีดาวน์เลยนะครับฟรีดาวน์เลยสำหรับคันนี้นะ โอเค ก็พร้อมหมดเลยนะครับพวกนี้ มาดูคันโปรดของผมดีกว่าคันนี้เป็น C ทำไมถึงเป็นคันโปรดของผมเพราะว่าเหมาะกับยุคที่น้ำมันแพงข้าวยากหมากแพงคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับผมเชียร์สุดๆสำหรับคันนี้แล้วก็จุดไหนที่ไม่ค่อยโอเคเนี่ยที่บอกไว้ทางคลิปที่แล้วเราจัดการเก็บไว้ให้หมดแล้วอยากให้คุณชมมากเลยนะครับค่อยๆดูกันปะ หน้าสวยนะครับหน้าสวย ล้อเนี่ยได้ล้อของ รุ่นเดียวกับของคุณเคอมรรัตน์เลยนะครับ ช่วงล่างเครื่องการขับขี่เนี่ยดีมาก นี่เป็นไงครับ สะอาดเอี่ยมเลยนะฮะสะอาดเอี่ยม สะอาดเอี่ยมนะครับไม่มีอะไรแตกหักใช้งานได้หมดนะครับ นะแล้วก็พวงมาลัยอะไรเนี่ยก็อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ จออะไรอย่างนี้ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็บอกนะฮะเดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับ คราวนี้เราลงลึกให้แล้วแต่ผมก็อยากลงอีกรอบนะ เพราะผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นกันหมดยังนะครับแต่ถ้าใครเห็นแล้วไม่ต้องดูก็ได้ไม่เป็นไร ใครที่อยากเริ่มเล่น BENZ ไม่อยากได้คันใหญ่มากอยากได้คันเล็กๆเพราะว่าตัวเองเข้าเมืองด้วย แล้วก็อยากได้รถประหยัดนะฮะรถประหยัดน้ำมันนะครับ รถที่ซอกแซกหาที่จอดได้ง่ายๆนะครับ ขับขี่คล่องตัวเนี่ยผมแนะนำคันนี้คุณไม่ต้องกลัวเรื่องอะไหล่เพราะคุณมีผมอยู่นะฮะอะไหล่ถูกแน่นอนแล้วก็ต่อให้คุณใช้คันนี้10 ปี 15 ปีนะฮะคุณไม่ต้องกังวลนะฮะเรายังมีอะไหล่ อยู่ในโกดัง นะฮะให้ ขายให้คุณ นะครับ ในตอนที่คุณแบบต้องการจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่าค่าแรงอะไรเงี้ยเราดูแลให้หรือเอาจริงๆนะ สุดท้ายมันก็เป็นอย่างนี้อะไหล่บางชิ้นเนี่ยแทนกันได้สุดท้ายเราก็อะไรแทนกันได้เราก็จับเปลี่ยนให้โดยที่คุณไม่เสียเงินนะฮะ เราก็เคยแพลนไหมนะว่าอยากจะเปิดร้านอะไหล่ไปด้วยแต่สุดท้ายมันจะไม่ใช่การซื้อขายเลยมันเป็นการให้ลูกค้าฟรีมากกว่า นะฮะ ก็ประมาณนี้ คอนโซลหน้าอะไรเนี่ยยังนิ่มยังสวยอยู่นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกได้เครื่องดีเซลเบาะอะไรเนี่ยไม่มีขาดเลยนะครับพรมอะไรสภาพเดิมๆพลาสติกอะไรไม่มีแตกหักเลยนะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยผมถูกใจมากๆนะครับ ผมถูกใจมากๆเพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองนะครับแล้วก็อยากให้คุณเปิดใจว่า อะไหล่ BENZ ไม่ได้แพงขนาดนั้นแล้วก็คุณครับ คุณอย่าไปมองว่า เราไม่มีสิทธิ์ซื้อนะครับเพื่อนๆของเราเนี่ยใช้แต่รถอีกสไตล์หนึ่งนะครับแล้วถ้าคุณซื้อไปเนี่ยคุณจะเป็นที่รังเกียจหรือว่าเป็นที่เหยียดหยามเป็นที่โดนล้อเลียนของเพื่อนๆช่างหัวเขาถ้าเขาเป็นเพื่อนเขารักคุณจริงเนี่ยคุณชอบอะไรเนี่ยเขาจะไม่ปฏิเสธคุณเลยนะครับนอกจากของนั้นมันห่วยมันแย่มันไม่ดีจริงๆนะ แต่ถ้าเขาทำด้วยความอิจฉาเนี่ยคุณก็เลิกคบเขาไปซะนะครับ ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ รถ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆก็เข้ามาเยอะนะครับ เหตุผลนี้เป็นอีกเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมอะไหล่ BENZ ถูก และไม่แพงแล้วผมชอบพูดบ่อยๆพูดเยอะเกินนะฮะเพราะว่าเราชอบซื้อ นะมาใส่รถเรากันทำให้เรารู้แหล่งนะครับแล้วก็รุ่นใหม่เข้ามาแทนเนี่ยรุ่นเก่าเนี่ยอะไหล่ก็ราคาก็จะ drop ลงแล้วก็ไม่ได้หายากนะฮะแต่ถ้าเป็น BM เนี่ยผมก็ยอมรับว่าผมมี partner มี connection อยู่แต่ความเซียนเนี่ยก็ยังไม่เซียนเท่ารถ BENZ นะเรามั่นใจในรุ่นนี้มากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยเรื่องความแข็งแรงนะครับถ้าคุณเจอ BENZ ดีเซลรุ่นนี้เจอที่อื่นแถวบ้านถ้าสภาพดีสภาพโอเคนะครับหรือว่าคุณดูแลรถได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่ง บริการหลังการขายเนี่ยก็เอาเลยไม่จำเป็นต้องมาเอากับทางผมนะครับแต่ขออย่างหนึ่งอย่าเห็นว่าราคาถูกแล้วคุณเอาอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าสุดท้ายนี้คุณก็จะได้ราคาถูกจริงแต่คุณก็จะไปหมดกับค่าซ่อมนะครับแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ต่างอะไรนะมี คนคนหนึ่งนะครับ คุณอ้วนรถซิ่งเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วคลิปไหนที่เขาพูด คล้ายๆว่ารถเขาเนี่ยแต่งเต็มมาให้แล้วเนี่ยอาจจะราคาสูงกว่าที่อื่นอะไรประมาณนี้ คือเราซื้อของเขาไปแล้วเนี่ยเราได้ขับแบบซิ่งๆขับเต็มๆไปเลยนะครับเราเบื่อเราขายไปแล้ว แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยที่ซื้อราคาไม่แพงเท่าไหร่ไปปั้นเองเนี่ย ยังปั้นไม่ทันเสร็จเลย นะฮะยังแต่งไม่ทันเสร็จยังไม่ได้ขับเลยเนี่ยเราที่ซื้อจากร้านเขาเนี่ย เหมือนว่าเบื่อขายเปลี่ยนรุ่นอื่นไปแล้วอะไรเงี้ยผมชอบคำนี้มากนะ ผมรู้สึกว่าแม่งจริงว่ะนะครับ แม่งจริงจริงๆแล้วผมก็นับถือว่าแบบว่าเฮ้ย โอ้โหเป็นอะไรที่ โคตรเจ๋งนะครับ แล้วรถที่ร้านเขาแต่ละคันเนี่ยเป็นรถที่ผมโคตรชอบเลยนะคุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมต้องมาพูดถึงร้านอื่นก็มันชอบจริงๆนะ R34 RX7 อะไรเงี้ย โคตรสุดยอดเลยแล้วรถแต่ละคันของเขาเนี่ย ก็ถึงหมดเลยนะครับใครที่ชอบรถซิ่งเนี่ย ก็ต้องร้านนี้เลยนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องไปดูเอาเองนะลึกๆกว่านั้นผมก็ไม่รู้แต่ถามว่ารถเขาสวยไหมผมชอบมากแต่ละคันที่เขาแต่งมามันดูคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าผมต้องมาปั้นเองเนี่ยเขาพูดจนผมคิดว่า เมื่อก่อนผมก็คิดนะว่าซื้อมาแต่งเองน่าจะโอเคกว่านะครับแต่ตอนนี้ผมก็คิดเหมือนที่เขาพูดมาแล้วว่าเฮ้ย ให้เขาทำให้เนี่ยแล้วเราไปขับมันโอเคกว่าเราจะเอาเวลาที่ไหนไปแต่ง โอเคครับแล้วก็เบาะหลังก็เคยให้ดูนะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ วันนี้คลิปมันก็จะประมาณนี้นะฮะคันนี้เนี่ยทุกคนรู้ราคาอยู่แล้ว397ใช่ไหมน้ำค้าง397นะครับเราไปดูห้องเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเครื่องดีเซลนะครับ โอเคนะอันนี้คือสภาพเครื่องดีเซลนะครับฝาอะไรเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะครับรอยอาร์คอะไรอยู่ครบหมดเลยนะ คานหน้าเนี่ยจะต้องเป็นสีแบบนี้สติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะครับ คุณรู้สึกเหมือนผมป่ะ ฝาเครื่องเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยคล้ายๆพวก S Class เลยนะครับแล้วเมื่อกี้ป๋าก็เพิ่งบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะสลับกันนะน่าจะเอาไปทางด้านนี้นะทางคันนี้มากกว่าคันนี้ดีเซลผมมีเยอะมากแต่คันนี้ เพิ่งมีคันนี้แหละแล้วผมก็คิดว่าทุกคนที่ชอบ BENZ โฉมตาถั่วแบบนี้ นะครับชอบแบบนี้ แต่คุณแม่ง อาจจะมองเห็นว่าตอนผมเอาเบนซินเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะมองว่าไม่ไหวอะสู้น้ำมันไม่ไหวแต่ตอนนี้ดีเซลเข้ามาแล้วคุณจะรออะไรคุณไม่ต้องรอให้ใครแนะนำไม่ต้องรอให้เพื่อนในกลุ่มยอมรับหรอกครับถ้าคุณมีปัญญาส่งนะครับคุณมีปัญญาซื้อโดยที่ไม่รบกวนใครเนี่ยคุณมาเอาไปเลยนะครับถ้าคุณเงินไม่พอเดี๋ยวผมลดให้ก็ได้สำหรับคันนี้นะแต่ขอให้มาถึงที่เต็นท์แล้วมาดูรถผมก่อนผมไม่อยากให้ต่อ ไปเลยอยากให้คุณมาชอบจริงๆแล้วต่อถ้าคุณไม่ชอบจริงๆเนี่ยคุณก็ไม่ต้องซื้อถูกแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาต่ออันนั้นคือสิ่งที่ถูกถ้าคุณชอบจริงเนี่ยแล้วคุณไม่ไหวกับราคาไม่มีเงินหรือว่า อะไรจริงๆเนี่ย นะครับ ผมไม่มีปัญหาเลยเรื่องราคาขอแค่คุณชอบจริงๆแค่นั้นพอแล้วยิ่งใครบอกว่าผมเพิ่งได้ เพิ่งแบบจะมีโอกาสขับหรือว่าเป็นรถในฝันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมยินดีจะสนับสนุนพวกคุณเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกับที่เคอมรรัตน์เขาใช้นะผมก็อยากจะให้พวกคุณได้อะไรดีๆไปใช้คันนี้ผมโคตรเชียร์ผมบอกแค่นี้แล้วกัน นะฮะเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับที่นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูราคาแต่ละคันกันนะ สำหรับคันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ 300,000 390,000นะครับ 390,000อันนี้เนี่ยคันนี้เนี่ย ราคาแค่32เท่านั้นนะครับเหตุผลที่คันนี้ราคาสูงกว่าก็เพราะอย่างแรกเลยก็คือเครื่องได้เครื่องดีเซลได้สภาพได้ความพร้อมทุกอย่างนะครับคันนี้พิเศษหน่อย 500,000 กว่าโทรหาพี่พันธ์โดยตรงเลย 081-519-8985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ 1999 นะครับ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเป็นวรรคพรรณรัตน์นะครับมาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT คันนี้ 500,000 กว่าบาทคุยกับพี่พันธ์โดยตรงเลย สำหรับคันนี้ที่บอกไว้เนี่ยภายในเนี่ยเดิมๆนะครับเบาะอะไรเดิมๆหมดเลยแล้วก็มีซันรูฟนะฮะ เราจะมีคลิปหลักให้นะครับ โอเคนะ เป็นเบาะหนังแท้ตรงปีตรงรุ่นนะครับก็สภาพภายในก็ใช้ได้เลย จะมีชุดเครื่องเสียงที่ลูกค้าเอาออกไปแล้วนะครับปกติเนี่ยทางเราไม่ค่อยเก็บไว้ถ้าเกิด ลูกค้าขอเราก็ไม่ได้เก็บไว้นะฮะเราก็จะเอาคืนเขาไปหมดเลยนะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือรถ BENZ ในเต็นท์ที่ผมแนะนำให้ใช้ นะฮะแล้วก็ทุกคันมีบริการหลังการขายหมดนะครับมีบริการช่วยเหลือคุณนะฮะคุณควรจะมาหาผมเนี่ยเดือนละครั้งเพื่อให้เราตรวจสอบหลายๆอย่างให้คุณคุณอย่าไปใช้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็อย่าไปกลัวที่จะขับนะฮะคุณประกอบอาชีพอะไรเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะขับหมดถ้าคุณผ่อนเขาได้นะครับคุณจะขับไปที่ทำงานเลยก็ได้ ไม่ค่อยมีคนขับไปหรอกผมรู้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไปโดน เจ้านายหรืออะไรเงี้ยขับเกินตัวใช่ไหม เจ้านายอาจจะขับ Honda Toyota Camry แต่เราขับ BENZ ไปเนี่ยโดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าเราก็ซื้อมาไม่ได้แพงเท่าไหร่ นะครับเขาก็สามารถซื้อได้แต่เขาไม่ซื้อเองนะครับถ้าคุณจะขับไปคุณอาจจะเป็นคนแรกๆที่ทำให้ ประเทศไทยหรือโลกนี้เปลี่ยนไปว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นหัวหน้าเจ้าของธุรกิจเราก็สามารถขับรถ BENZ ไปทำงานได้ นะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะพูดยังไงแต่ผมก็สนับสนุนให้คุณทำอย่างนั้นแล้วก็ต่อให้คุณขายเนื้อ นะครับคุณ ทำอะไรอ่ะเป็นพนักงาน ลงไฟฟ้านะครับ ผมรู้ว่าพวกคุณเงินเดือนไม่ได้น้อยเงินเดือนมากหมดนะครับแต่คุณอาจจะเกรงใจหลายๆอย่างกลัวคนหมั่นไส้นะครับแต่ถ้าเป็นความสุขทางใจเนี่ยคุณก็ลุยเลยถ้ามันไม่ได้ลำบากกับชีวิตของเราหรือว่าชีวิตของครอบครัวคุณคุณไม่จำเป็นต้องซื้อทางเราคุณซื้อที่อื่นเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่เราแค่อยากฝากไว้ว่า อยากขับรถอะไรถ้าโอเคเนี่ยขับไปเถอะนะครับ คุณจะเกษียณอายุเราเพิ่งขับเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นนะถ้าตอนนี้โอเคแล้วก็ลุยเลยแล้วกัน วันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปแยกให้นะฮะถ้ามันไม่ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ